ซื้อนมมาฝาก
หลายจะอยู่บ้านไหนเนาะ
อืม
ลิงมันสียิงนะแย่งเนี่ย
จะอยู่บ้านไหน
อยู่นี่แหละครับผมว่า
จะอยู่กับว่า
ครับ
<chuckles>
ขอบคุณหลายๆนะ
เออ
เอาเขาไปหยุดสงกรานต์
บอ
อืม
ซื้อมาให้ลิงมันสีแย่งนี่เนี่ย
อืม
ลิงเลย
อืมเจ้าอยู่บ้านไหนล่ะ
อยู่บ้านก็แต่งาน
เอาบ่เออ
โฆษณาอืม
เขาไปหยุดสงกรานต์เนาะ
บ่
อืม
ส่งของเองเหรอเนาะ
ส่งแก๊บ
อ๋อ
อาหาร
อาหาร
อาหารแม่นครับ
ส่งอาหาร
อืม
ครับผม บ่มีเงินให้ดอก
บ่ไปหยัง
<chuckles>
เอากระทงนี่เราไปกินครับ
ดอก
<laughs>
อยู่กับว่าปีนี่เราไป
ครับ
<chuckles>
ผมอยู่ทางบ้านเราเนี่ย ออกไปตำบลเชแลพุ่นนะครับ
บ่ไปหยังดอกเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
มันก็ไปเห็นเจ้าจัง มันก็เห็นงาน
ครับ
<chuckles>
เอา เก็บกวดว่าเออเดี๋ยวผมอีกเก็บไปให้ดอกย่ามมีกวดมีหยังเดี๋ยว
คนก็อยู่
อืม
กี่เอาเอาไว้นี่
โอ้
เจ้ามาเอาอยู่นี่นะทั้งย่ามนั่น เอาอยู่
เออ
เดี๋ยวเก็บไปให้กวดต้นนี้
พ่อก็ ให้ก็ได้โดนมันเอฟซีมันงาน
<chuckles>
เอาโอเคครับ
อันส่งตลอดเหมือนกันเลย
ต้องตลอด
บ่ได้หยุดเนาะ
ครับ
อืม
เอาเขาไปหยุดกัน
บ่ครับหยุดกับบ่ได้เงินนั่นแหละ
อืม <chuckles> อืม
ครับผม เอาครับสวัสดีครับมันมันสุขๆมันมัน
อันเรื่องมันญาติเนาะ
เออ
ครับ
เรื่องมันญาติเรื่อง
จับมือจับมือ
เรื่องมันญาติจับมือนี่
จับมือ
ครับผมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเบิ่งคือกันครับผม
ไปยังเนาะ เรื่องมัน
นั่นล่ะจะมาเรียนนี่รอดมาเรียนนะผมละจังไดเฮาจังไอ้นั่นกัน
<chuckles>
พวกผมก็อยู่นี่ล่ะ
อันนี้พูดในอยู่บ้านนี่
อยู่บ้านมันเสียบ
บ้าน ปะเสียบเชียงแหวครับ
ครับ
เออ
มีหยังก็มาเล่นน้ำกันมาหากันแล้วซื้อขนมมาฝาก
อืม
ขอบคุณหลาย
ครับผม
อืม
เอาเจ้าก็ใจบุญเลยสิ
โอ้บ่ล่ะก็บ่ได้ใจบุญแล้วยามบ่มีก็ยามมีมันจังอั่นก็ซื้อมา
<chuckles> ยามบ่ยามเออ
เอา
ครับอืม
ให้ ยามมันได้ครับ
เอายังมันได้
ยามมันได้ก็ซื้อมาให้ยามบ่ได้ก็
อืม ยามมือได้น้อยได้หลายครับ <chuckles>
นั่ง นั่งไปนั่งไปนั่งมันนึกอะได้หน่อยได้หลาย <laughs> ว่าล่ะ
เอาได้น้อยได้น้อย
<chuckles>
ครับไอ้
อืม
เอาส้มของยังสี่แต่บัดนี้
บ่มีเงินให้ล่ะมีเงินสิให้อยู่
บ่ไปยังดอกว่า
<chuckles>
เออครับผม ไป
ไป
ครับมันกี่คำ
ไม่ใช่ครับ
ครับ
พ่อหาเจียกับพ่อกันเนาะ
เออมานี่ล่ะมานั่งนี่ล่ะไปซื้อขนมมาฝากดอกถ้าพ่อกันอีก
อืม
ครับผม ครับ
จบคลิปจบ
ครับ บ่มีหยังดอกอะซื้อมาฝากเล่าเลยตวนเล่าซื้อ
อืม
ก็คือบ่มีเงินให้แต่ว่า ให้ด้วยใจนะครับเอาซื้อขนมมาฝาก คันสิให้เงินก็ บ่คือเลยซื้อขนมมาฝาก เพราะว่ากับบ่มีคือกันก็หาคือกัน <laughs> เนาะ
อืม
ครับ ก็จั่งใดก็ นั่นล่ะครับฝากไปแน่ครับคนมีน้ำใจให้กันนะครับพี่น้องคนไทยถึงสิเป็น ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโรคโควิดนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องเห็นอกเห็นใจกัน
อืม
โอเคครับ สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม นะครับผมลูกอีสานชาวบ้านนะครับ
อืม
ฝากไว้นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ